ตั้งใจ จากค่ำคืนคืนนี้ไป ก็ยังจะมีเธอนั้น อยู่เป็นคนสำคัญ เพราะมีเธอตรงนี้ จึงเป็นปีดีๆสำหรับฉัน
ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆหนุ่มๆ เอ เอฟ แล้วก็สาวๆ เอ เอฟ ด้วยนะครับ มากันทุกซีซั่นเลยหรือยังครับเนี่ยวันนี้ขนมาเยอะมากทุกท่านครับ
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
มาปีอะไรบ้างสี่
สี่ห้าหกเจ็ดเลย
ครับ
ใครรุ่นรุ่นสี่ไหนครับรุ่นสี่รุ่นสี่แก่แล้วนะเรามาแก่แล้วนะ
ผมรุ่นสี่รุ่นสี่ รุ่นรุ่นอาจจะแก่แต่หน้ายังเด็กอยู่ครับ ห้าห้า ห้าห้า
ของ เอ เอฟ เนี่ยมาจากไหน
มาจากไหนครับ
เอเอฟก็ย่อมาจาก
อะไร
บ้านเอ่อ
อะคาเดมี่แฟนตาเชีย
เอ เอฟ ที่จริงๆแล้วมาจากดวงดาวครับ
ดาวอะไรครับ
เป็น เอ เอฟ ที่เป็นญาติของเอเลี่ยน
ไม่ใช่นะครับถ้าเอเลี่ยนคงเป็นคุณคนเดียวแล้วนะครับ
อันนู้นมีรุ่นสี่รุ่นห้า
เออขอโทษครับ
อันนี้รุ่นห้าครับ
อันนี้รุ่นเดียวกัน
เจ๊ยังไม่
อะไรครับ
สองคนนี้มาจากบ้านราชาวดี
ขอบคุณครับแฟนคลับขอบคุณมากครับ
ครับ
ดีมากเลยนะครับรายการก่อนบ่ายคลายเครียดดูคึกคักเป็นพิเศษเลยครับผมพิเศษด้วยนะครับแล้วน้องๆมากันเยอะอย่างนี้ แล้วก็มีแบบน้องๆหลายๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมเล่นละครในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดเราด้วยนะครับ
มีปั๊มมาแล้ว
ปั๊มเข้ามาแล้ว
พี่แผนพี่แผน
พี่แผนนี่มาเล่นเป็นพี่แผนเลย
แล้ว
ตอนยัง มาร้องเพลง
คิวไม่ว่างคนนี้คิวไม่ว่าง
คิวเยอะเหรอ
คิวเยอะไม่ได้ไปไหนเดินไม่พลาด
คุณนุ้ยผมจะพูดให้ฟังนะ
ทำไมครับ
เอ เอฟ เนี่ยผมชอบทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่น
ชอบทุกคนเลยแต่ว่าเมียผมที่บ้านเนี่ยชอบอยู่คนเดียวคือน้องปั๊มนี่
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เมียผมตายแล้ว ครอบครัวไปทำแต่ป้ายไฟปั๊มปั๊มไฟดูดตาย
ไปซื้อเอาสิครับมาทำเองทำไมเนี่ย
ปลั๊กไฟรั่ว
ตายแล้วนึกว่าใครหลวงพ่อ
ไปบวชมา
ไปบวชมาอันนี้ก็รับใช้รับใช้พระคุณพ่อพระคุณแม่นะครับลูกผู้ชายนี่จะดีใจอยู่กี่อย่างนะ
อยู่ที่ทาง
สามอย่างสี่อย่างใช่ไหม
นี่เขาก็บวชแล้วเขาบวช
อย่าถอด ถอดมาเหมือนเจ้าวาดมรณภาพ
คุณนุ้ยบอกว่า เอ เอฟ นี่มากันตั้งสี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เดี๋ยวลุงจะไม่รู้จักหมดเลยว่าใครชื่ออะไรกันบ้าง คนแรกไม่รู้คนนี้
ครับปั๊มครับแม็กครับผม
น้องแม็ก
แม็กเอหกครับ
คนต่อไปนี่เขาชอบมากเลยทีฮะนี่ที คนต่อไป
กี่ทีกี่ที
เอาทีฝรั่งสาม
ต่อไป
คนต่อไปแจ็คครับแจ็ค
ครับแจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นอะไรกับดราก้อนบอลหรือเปล่า
ครับเป็นพระเอกครับ
ต่อไปก็ปั๊มปั๊ม คนต่อไปก็เอออันนี้ก็สันนะคนต่อไป
ออฟเอ็มหกครับผม
ส่วนนู่นก็
อินครับ
ครับคนหลังไม่ต้องพูดถึงทำไมโบน้องโบ
จำ
แต่พี่เสียงหวานเชียว
จำแต่ผู้หญิงเนี่ยพี่ตี
ทำไมพี่เสียหวานอยู่ทำไม
อย่าพี่นะ
พี่อยากจะโบมานี่ตรงนั้นมันขาดความอบอุ่นไปตรงนี้
อ่ะปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียดของเรายินดีมากๆเลยแล้วก็ดีใจด้วยนะครับก็คิดว่าทางโปรดิวเซอร์ของเราและทางพี่เป็ดเชิญยิ้มเนี่ยก็จะเชิญน้องๆแต่ละคนแต่ละคนนี่ก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาให้ความสุขเสียงหัวเราะนอกจากให้เสียงเพลงแล้วก็ยังมาเล่นละครให้เราดูกันด้วย
ปีหน้านี่เทคิวให้พวกเราหมด
ทั้งมาทั้งหมดเลย
เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีงาน
บอกเลยว่าอัลบั้มชุดใหม่ปีใหม่นี้บอกแล้วใช่ไหมเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นเพลงพิเศษครับคนคือสำคัญครับอยากจะมอบ
ขอโทษนะครับคือทางบ้านผมก็เป็นแฟนคุณนะครับ
อ่า
บอกว่าเวลาพูดพยายามเปิดปากบนหน่อย
พิเศษ
เขาเรียบร้อย
จะมอบให้กับคนคนคนฟังทุกคน
พิเศษ
วันปีใหม่เลย
นอกจากเป็นแฟนแฟนคลับแต่ละคนแล้วเนี่ยคนอื่นก็
ไม่จำเป็นเป็นแฟนคลับ
ทุกคนทุกคนเลย
ส่งความสุขให้กับคนฟังทั่วประเทศเลย
อ่ะอวยพรปีใหม่ให้หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเลยนะครับอวยพรให้กับแฟนคลับหรือว่าเราแฟนๆที่เชียร์พวกเรา
ให้ให้โบให้โบ
อ่ะโบก่อน
ในฐานะที่อายุมากที่สุด
เอา
โอ้
นี่ไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะเคืองกันใช้สายตาบอกมา โอ้โห
ครับ Lady First ไงผู้หญิงก่อน
อ๋อโอเคงั้นผู้หญิงก่อนละกัน
ก็อยากจะบอกว่า Happy New Year นะคะ ก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปกับ สองพันสิบ ก็แล้วกัน แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน สองพันสิบเอ็ด ค่ะ
โอ้ ถูกใจถูกใจมากตรงนี้ถูกใจ
ขอขอเสียงน้องปั๊มหน่อยผมอยากได้ยินเสียงน้องปั๊ม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก็ถึง จะข้ามมันทำไมน้องรออยู่
ปั๊มอะปั๊ม
เนี่ยหยุดเลยอีกเคยเข้าอยู่
ไม่รู้ยังไงอะดูดูแล้วอะน่ารักอะ
คำพูดนี้ไม่น่าอยู่กับคนอายุแบบนี้ อ่ะถัดจากน้องโบมาครับ
ครับก็ปีใหม่นี้นะครับปี ห้าสี่ แล้วนะครับ อย่างที่โบบอกไปอะไรไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปแล้วกันนะครับพบกับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญขอให้ทุกๆคนที่ดูอยู่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยแล้วกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ต้องร่ำรวยเงินทองด้วยครับ ขอให้มีกินมีใช้ตลอดปีครับผม
ดีมาก อ่ะ
ครับผม
โอ้ยทำร้ายจิตใจแฟนๆ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ที่ถามว่าอะไรอย่างว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ข้ามๆไป
เชิญน้องปั๊มครับ
ปั๊มปั๊ม
ผมนะฮะก็ขอให้รายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับมีเรตติ้งทะลุขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็
ครับ
ขอให้คนดูรักรายการนี้ตลอดไปนะฮะ
เดี๋ยวถามน้องปั๊มนิดนึงได้ไหมคาใจอยู่นานแล้วเอาตัวเข้าไปอยู่ในกางเกงได้ยังไง
กำลังจะถอดออกตัดเอา
ถอดก็ตัดเอา
ต้องตัดเอา
ไอ้ใส่ใส่คนเดียวแต่เวลาออกทั้งบ้านทุกคนช่วยกันดึง
อ่ะ อ่ะแล้วต่อไปครับเชิญครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังทุกอย่างเลยแล้วกันครับ
แจ๊ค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 
ผมจริงถือว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็
ครับผม
ขอให้พี่ๆทีมงานก่อนบ่ายคลายเครียดครับสุขภาพแข็งแรงครับรวมถึงท่านผู้ชมทั้งหมดด้วยสุขภาพแข็งแรง
โอ้โห
ครับก็ทุกคนก็อวยพรให้ผมด้วยนะครับผมขอให้คำอวยพรทั้งหมดเนี่ย เอายังแล้ว ขอให้คำอวยพรที่ผ่านมาเนี่ยคูณสองเลยแล้วกันครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนรักดีครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ่าเอาเอา
ยังยัง นี่ มาเล่นคุณดิ
ครับคนปิดท้ายต้องพูดคำคมหน่อยนะฮะ
อ่ามีคำคมด้วย
มีคำคมครับ
เชิญเลยครับ
อ่า
อย่าบอกนะว่าบิงโก
ไม่ไม่ไม่ ไม่เล่นมุกครับไม่เล่นมุกครับ
ไม่เล่นนะ
จะบอกว่าเอาของทุกคนมารวมกันครับ
ทั้งหมดเลยรวมกันทั้งหมดเลยโอ้โห
ขอให้คิดดีคิดดีทำดีมีความสุขมากๆแล้วกัน
ถามจริงน้องต้นคำคมหรือว่าคิดอะไรไม่ออก
เขาเรียกว่าไม่คิดดีกว่า
เอา
โอเค
เอาสักนิดละต้นนะพี่ขอ
นิดนึงนิดนึงขอนิดนึง
ต้นเอ เอฟ ตีเอ็นแซดขอ
ก็ เอดูแซ่เลยนะครับก็อยากให้คิดดีทำดีไงก็มีความสุขมากๆแล้วกันครับอ่า
โอ้โห ท่านหนึ่งนะฮะพอดีเมื่อกี้มาร้องเพลงกับเราไม่ทันก็อยู่ในบ้าน เอ เอฟ เหมือนกันนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอุตส่าห์มาด้วยนะครับมา
ไปครับ